ท่ามกลางกลิ่นอายประวัติศาสตร์ของเมืองจันทบุรี เมืองเก่าริมน้ำที่มีความหลากหลาย ทั้งวัฒนธรรมไทย จีน และเวียดนาม เรื่องราวของศรัทธา ที่สืบทอดมายาวนานกว่า100 ปี ณ ศาลเจ้าจีนเล็กๆ แห่งนี้ ชาวจันทบุรียังคงหลั่งไหลมากราบไหว้โจซือกงเทพเจ้าผู้มากด้วยเมตตาและอิทธิฤทธิ์ในการคุ้มครองปกปักรักษา
อ๋อเขาขอพรขอโชคขอลาภแต่อากงเนี่ยท่านเป็นหมอยา
อ๋อเป็นหมอยา
เป็นหมอยาเจ็บป่วยได้ไข้อะไรก็มาขอพรท่านขอท่าน
เทพเจ้าโจซือกง มีใบหน้าสีน้ำตาลเข้ม เป็นเทพประธานประจำกลุ่มฮกเกี้ยน พระหมอโจซือกงเป็นเกิดในสมัยราชวงศ์ซ่ง เมื่อท่านอุปสมบทเป็นสามเณร ท่านธุดงค์และถวายตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อหมิงกงฉานซือ รักษาผู้เจ็บป่วยทุกข์ยาก และเผยแพร่ธรรมะ ชื่อเสียงของท่านเป็นที่กล่าวขานว่าที่ใดประสบภัยพิบัติ นิมนต์ท่านช่วยปัดเป่าขจัดภัยต่างๆ ได้ ท่านเป็นที่เคารพของประชาชนด้วยเหตุผล 3 ประการหลักคือ ช่วยเหลือประชาชน โทฟินฟินูโจซือกงมักถูกกล่าวถึงว่าเป็นผู้มีความเมตตา ช่วยปัดเป่าโรคภัย และให้คำปรึกษาด้านโชคชะตาแก่ชาวบ้าน วิชาฮวงจุ้ยและพิธีกรรมท่านมีความเชี่ยวชาญ ด้านการจัดวางภูมิศาสตร์ฮวงจุ้ยและพลังงานของสถานที่ซึ่งช่วยให้หมู่บ้านมีความสงบสุข เป็นที่เคารพของพ่อค้าและผู้เดินเรือ โดยเฉพาะพ่อค้าจีนโพ้นทะเลที่นิยมอัญเชิญรูปเคารพของท่าน ไปประดิษฐานยังที่ต่างๆ เพื่อคุ้มครองการค้าขายและการเดินทางทางเรือ
ส่วนเจ้าแม่
อ่าอ่า
เป็นคนที่ว่าใครไม่มีบุตรมีอะไรให้มาขอท่าน ส่วนเจ้าพ่อนี่ก็เป็นองค์ตัวเราเอี้ยมาจากที่นู่นนะเป็นองค์ที่ว่าประทานพรเรามาขอพรขออะไรท่านก็ได้
ครับ อ่า
อย่างเงี้ย
ตัวละเอียดอ๋อ
เนี่ยองค์เล็กเนี่ยเจ้าพ่อเนี่ยองค์เนี่ยฝั่งเนี้ย
อ๋อมีเจ้าพ่อคือ ในนี้มีสามองค์
มี3 องค์ เจ็บป่วยได้ไข้เป็นอะไรมาก็มาขอท่าน
มาขอท่านขอให้หาย
ขอให้เขาก็ดีขึ้น
ได้ไหม
ก็ตอนนั้นยายเข้าโรงพยาบาลน็อกไม่รู้เรื่องเลยความดันตกหมดเลยไม่มีอะไรเลย
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ใจยายนะนึกถึงแต่อากงอากงช่วยด้วยช่วยลูกด้วยลูกยังไม่อยากตายเพราะลูกมีหนี้มีสินเยอะ ก็บอกท่านเงี้ย บอกลูกยังเป็นห่วงขอให้ลูกช้างหายวันหายคืนไปอยู่โรงพยาบาลเกือบเดือนเกือบครึ่งเดือนกว่า ไปนอนนอนโรงพยาบาลช็อกน็อกไปเลยแบบว่า
อ๋อ คือถ้าเกิดเราเจ็บป่วยก็มาขอท่านให้หายวันหายคืนอื
เป็นโรคถุงลมอ่ะ ใช่มาขอท่านมาบอกท่านอย่างเงี้ย หายวันหายคืนให้ค่อยดีขึ้น
ม
ศาลเจ้าโจวซือกงยังมีคุณค่าทางศิลปกรรม สถาปัตยกรรม ยังคงรักษารูปแบบสมัยราชวงศ์ชิงไว้อย่างเด่นชัด หลังคาเปิดโล่งระบายอากาศ แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่ศรัทธาที่มีต่อเทพเจ้าโจวซือกงยังคงมั่นคงในใจชาวจันทบุรี เปรียบดังแสงเทียนที่ไม่เคยมอดดับ